เร็วเร็ว
วิ่งอยู่
อีก1 นาทีกับอีก15 วิ
วิ่งทันวิ่งทัน
เฮ้ย ตื่นเต้น
ผมครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นกลางนะครับ
นี้
สอง
อันนี้
เอาหนึ่ง
ไม่ใช่
หนึ่งอ่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทำไปก่อน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเดินตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์วันนี้วันที่เราถ่ายกันเช้ามากซึ่งทุกคนง่วงหมดเลยดูจากหน้าตาของทุกคน
ไม่มีใครง่วง
หน้าตาของทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนอะไปกำจัดความง่วงด้วยการไปเดินตลาดนัดใช่ไหม
แต่เราจะไม่เดินตลาดนัดแบบธรรมดา
ทำไม
เราจะมีเกมให้เล่นเพื่อกระตุ้นให้เราตื่นกัน
เกมอะไรอ่ะ
เราจะจับคู่ครับฝั่งละ2 คน
คู่ก็2 คนป่ะ
ใช่
อ่ะแล้วไงต่อ
เราจะจับฝั่งละ2 คนให้ไปแข่งกันเดินซื้อสิ่งของต่างๆเน้นของกินอ่ะเอาเป็นของกินภายในเวลา7 นาที
7 นาทีเหรอ
งบ200เราจะให้งบไป200คือใน200เนี่ยถ้าซื้อ1 ล้านอ่ะนับเป็นแค่1 อย่าง
คือร้านหนึ่งจะซื้อ3 อย่าง
ใช่
ก็นับแค่อย่างเดียว
ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบ
ร้านหนึ่งขายหลายอย่าง
ใช่มันซื้อร้านเดียวมันก็ได้หลายอย่างแล้วถ้าเป็นอย่างนั้น
โอเค
ใช่
แล้วก็ร้านหนึ่งอ่ะมันต้องไม่ต่ำกว่า20 บาทถูกปะ
ใช่
20 บาทขึ้นไป
20 บาทขึ้นไปจะเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องเกิน20 บาทขึ้นไปต่อ1 ร้าน
สมมุติลูกชิ้น10 บาทเนี่ยเราก็ต้องซื้อถึง2 ไม้
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลยเวลา7 นาทีอ่ะจะทำไงอ่ะ
ถ้าเลยเวลา7 นาทีนะครับเราจะให้คนแพ้ที่มาไม่ถึง7 นาทีมาไม่ทัน7 นาทีเราจะให้เอาของ1 อย่างให้กับทีมผู้ชนะ
อ๋อโอเค
มันจะได้เป็นแฟร์
แล้วมีวิธีการลงโทษไหม
ก็คือเดี๋ยวเราจะมีลิปสติกนะครับของผู้หญิงละเลงหน้าละเลงหน้าเนี่ย จะแบบละเลงเสร็จไม่เท่าไหร่เราจะให้ทีมที่แพ้ที่มันละเลงหน้าเนี่ย ไปซื้อของหนึ่งอย่างที่ผู้ชนะอยากกิน เดินไปทั้งแบบนั้นเลยแบบละเลงหน้าเละๆเงี้ยไม่มีความอายเลยจริงๆไม่อาย
ถามกู ไม่อายเลย
ดีนะกูไม่แต่งหน้ามาวันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย นี่เราก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์แล้วนะคะและด้านหลังของพวกเราก็คือตลาดนัดโรงพยาบาลนะคะที่จะอยู่ใต้ถุนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะตลาดนัดที่นี่จะมี2 วันก็คือวันอังคารและวันศุกร์เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นเกมกันเลยก่อนอื่นแจก budget ก่อน budget ของเราคือพวกพี่มดบอกว่าคู่ละ200 บาท
ใช่แล้ว
ขอเงินค่ะขอเงินค่ะ
นี่ทีมละ200ค่ะ
นี่ได้มาแล้ว200 บาท
ใครคู่ใครบ้าง
พี่มดคู่พี่ฟ้าครับ
พี่คู่กับฟ้าแล้วก็พี่เนยคู่กับเอ็มทั้งหมด 7 นาทีนะ
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเราอ่ะจะตั้งกล้องคือคู่ใครคู่มาจะถือกล้องไปด้วยแล้วเราอีกโทรศัพท์หนึ่งเราจะเอาไว้จับเวลาทั้งหมด 7 นาที เราต้องมาเจอกันที่นี่ใช่ไหมตากล้องอ่ะเจอ
ใช่
ใช่
กันที่นี่ในเวลาภายใน 7 นาที นี่ยังงงอยู่เลยนะต้องวิ่งท่าไหนโอเคปะเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะไป
แป๊บแป๊บแป๊บ กล้องตามไม่ทัน
มึงไปเริ่มตรงนู้น เร็วเร็ว
กูวิ่งอยู่ เมื่อใส่แมสด้วย
มึงเหลือ5 นาทีแล้วอ่ะ
ต่อ เร็ว น้องเผื่อเวลาเดินกลับนะเว้ย
จมูกไหม
เฮ้ย
เท่าไหร่คะ
เกียร์ทีแล้ว
เหลือ5 นาทีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ยเหยียบเท้า
อะไรอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวหน่อย
เท่าไหร่คะ
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
ไป ตอนนี้เราได้กี่อย่างแล้ว3 อย่างแล้ว เหลือ4 นาทีกับอีก40 วิค่ะ
เฮ้ย
ฮะเอาอะไรเอาอะไร
หมูยอไหม
หมูยอก็ได้
หมูยอ
แท่งนึง
หมูยอแท่งนึง
อันนี้แท่งนึงค่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
4 นาที 12
โอ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะ
น้ำไหมน้ำ น้ำเนาะ
น้ำ
น้ำขวดเท่าไหร่คะ10 บาทจ้ะเอา2 ขวดค่ะ
ยายขอถุงหน่อย ถุงตลอดแล้ว
เหลือ3 นาทีกับอีก48 นาที
เร็วๆขอบคุณมากนะคะ
ต่อ ขนมหวานขนมหวานยังไม่ได้ขนมหวาน
ไหนข้างไหน
ขนมหวานได้เนี่ย ไข่หมู
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
25 บาทจ้ะ
เอากล่องนึงค่ะ
ร้านนะครับกับยา
เขาช้า เขาช้า ตอนนี้เหลือ2 นาทีกับอีก55 บาท
55 บาทเลย
เอา2 ชิ้นค่ะ
ได้จ้า
เฮ้ยเหลือ10 บาท
เออ10 บาทกลับเลยพอแล้ว
เยอะอยู่เนาะ
เยอะอยู่
อีก1 นาทีกับอีก15 วิ
วิ่งทันวิ่งทัน
ตื่นเต้น ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
มึงมาทางไหนวะ
ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวขวางน่ะ
อีก1 นาทีอีก1 นาที
เฮ้ยทัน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  เนยใจไม่ทันก็ไม่ทัน
อีก50 วิ
เดินลงมา
ทันอยู่
นึกว่าแพ้ไม่ได้
40 วิ40 วิ ทะลุออกนี่เลยไหม
ทะลุเลย
ไม่ได้
ไป
ขอโทษเลยค่ะ
ไม่เกิน7 นาที
เฮ้ยเหลือ20 วิ
ไอ้สัส
อีก20 วิ
โอ้โห
โอ้ยเหนื่อย
แล้วมึงเลยวะ
ตอนนี้นะคะทุกทีมก็มาถึงกันแล้วนี่
หอบแดกครับ
เหลือเราอะมาเหลือประมาณเกือบนาทีอะแต่ว่าสองคนนี้มาเหลือมัน20 กว่า เออประมาณนั้น
แต่ดูจากของแล้ว
น่าจะแพ้อะ
ระดับนี้ก็โดนเขียนได้อยู่แล้ว
แต่คือฝั่งเราเหลือตังค์อยู่10 บาท
ฝั่งเราไม่เหลือเราใช้เงินเป็น
เราใช้พอเพียง
มาเรามานับกันเลยดีกว่า
มาไอ้นี่มาช้ากว่า
นับก่อน
ก่อน
โอเค
หนึ่งครับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สามครับช็อกบอลด้วย
สี่
สี่ครับไม่เห็นเจอวันนี้บ้างวะ
ห้า
ห้าครับแหนม
หก
หกครับ
เจ็ด
เจ็ดครับ
แปด
แปดครับ
ไม่มีซ้ำนะครับ
ไม่มีซ้ำครับ
เช็คได้นะครับกรรมการ
ไม่มีซ้ำครับ8 อย่างครับ
ผมกรรมการกลางนะครับเป็นกลางนะครับ
ครับ
ทำนะครับไม่ใช่เข้าข้างฝั่งตัวเองนะครับ
นี้
สอง
อันนี้มี
หนึ่ง
ไม่ใช่
หนึ่งครับ
มันมี2 อันเพราะว่าตอนที่กูซื้อซูชิอ่ะ
ใช่
กูไม่ใส่ถุง ดูในกล้องได้ก่อนเลยกูไม่ใส่ถุง
สองอย่างครับ
สองอย่าง
ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ
อันนี้ก็2 อันมีบัวลอย
มีบัวลอยกับแหนมครับ
ถุงไม่ใช่เหรอ
ลดโลกร้อนครับ
ก็กูไม่เอาถุง
ลดโลกร้อนเป็นสี่นะครับ
ไม่เอาถุงกูแพ้อยู่แล้วมึงคิดเลยนี่อัน
ห้าครับ
ส
ปาเกตตี้หกซื้อมาตรงนี้
ผักมาทำโถ
ผัดน้ำมันหอย
มันเห็น20 บาทมันเอาเลย
กินไม่เป็น
7เนี่ยครับ7ทำไมซื้อบัวลอยมา2
เขามีแฟนอ่
อันได้เวน
เอ้าแพ้นี่
ะ
7ครับ
แพ้นี่
ใช่ครับ
แพ้มึงแพ้
7ครับ ไอ้ฟ้าแพ้ครับ
อ้าวมึงแพ้ด้วยมึงแพ้ด้วย
อ้าวเหรอ บัวลอยมึงไอ้เวนอยากแดกนะ
เราได้คนทำโทษแล้วนะคะวันนี้เราเป็นฝ่ายชนะค่ะ8-7 ค่ะ
ไอ้มือ
นี่ เราจะมาทำโทษกัน
รวบไอ้ตัดรวบ
อุ้ยฉันมันไอ้ขี้แพ
เดี๋ยวไปเขียนหน้าไอ้ฟ้ากันเลยครับ
้
นี่เราได้ลิปมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาเขียนหน้ากัน
เขียนหน้าไอ้ขี้แพ้ มึงเขียน เนยเขียนหน้าไอ้ฟ้าไป
หัวเราะแบบ
เดี๋ยวเขียนหน้ามดเอง
อุ้ยดูสีดูสี
มึงหัวเราะแบบมึงไม่มีความมาคาดแค้นเลยกูเพื่อนมึงนะกูเพื่อนมึงนะ
เฮ้ยเกมนี้ใครคนคิดอะ
มาเริ่มเลย ตอนนี้เราทำโทษกันเสร็จแล้วนะคะดู <laughs> ผลงาน
โจ๊กเกอร์
น้องเหมียวที่ลูกเหมียว
เหนียว
<laughs> เดี๋ยวเราจะใช้ไปเดินซื้อของในตลาดงบ50 บาทนี่ เอาร้านที่คนเยอะๆเลยจะได้
กินอะไรอยากกินอะไร
เห็นนานๆอยากกินไอ้เนี่ยกินน้ำสตรอเบอรี่ปั่นแก้วหนึ่ง
กินอะไรบอกด้วย
แล้วก็ร้านนี้เลยคนเยอะมากกุ้ยช่ายร้านดัง อ่ะ งบ50 บาท
ขอบคุณครับ
ไป
อันนี้ไม่ต้องจับเวลาให้นานๆเลยเดินทั่วตลาดก็ได้ <laughs> ไม่ต้องจับเวลา
เป็นการซื้อของที่
จะกี่นาทีกูก็รอกี่ชั่วโมงก็จะ
อายที่สุดที่จะเกิดมาแล้วครับ
แล้วเอาจริงป่ะที่ประชุมเมื่อวานอ่ะกูเมื่อวานกูบอกว่ากูกล้าแล้วกูเป็นคนคิดทุกอย่างแล้วกูถามเลยว่ากล้าไหมเนี่ยบอกไม่กล้าทำไมไม่กล้าวะ
รอ
กล้าไหมล่ะไอ้เวน
ตอนนี้ก้าวแล้วตอนนี้ก้าวแล้ว
ไปเลย
ถ้าแกเหมือนเรามันไม่แพ้แน่ซื้ออะไรสองอัน
ใช่ เมื่อวานก็พูดแบบนี้ก็มึงยังไม่แพ้
นี่
ดูติ เรียบร้อย มีแต่คนจับจ้อง
ก็ขี้แพ้ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เขามองเพราะกูหล่อใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่รู้กูน่าจะหลอกสุดๆแล้วแหละ
ประเด็นคือมีคนรู้จักด้วยโอ้โห
หมดกันที่สะสมมา เฮ้ยทำไมกุ้ยช่ายไกลจังเลย
เลือกร้านได้ดีมาก
ไม่ใช่ไกลไกลนะ
แล้วตอนนี้เราก็ได้ของที่เราซื้อมาในงบแล้ว แล้วก็ที่ให้ฉันกับมูดเนี่ย ไปซื้อเพิ่มมา
ไปซื้อ
นี่
นี่สองอย่าง
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่นี่
กุ้ยช่ายเออนั่นแหละ
อุ้ยใช่
ใช่
ในคลิปเขามีเห็นอยู่ว่าเราไปซื้อมาจริงๆใช่ปะ
อยากกินกันนะ
คือตอนนี้หิวมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่กินกัน แล้วก็ไปล้างหน้าด้วย
เราต้องเดินถึงรถเลยนะทำหน้าเนี้ย เดินถึงรถเลยนะไหวหรือเปล่า
ชิวกูชิวแล้ว
เสียเวลา
ดูดิ ขนาดแค่พูดกันตรงนี้คนยังมองไม่เลิก โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรานะ แล้วก็อย่าลืมมาเดินตลาดนัดโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากเลย
หลักๆนี้เราทำเงี้ยฉลอง100 sub มาเนี่ยถ้าเกิด1,000 sub ก็คิดดูจะขนาดไหน
ใช
คิด่นะเอ็มตัดผมอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไอ้ตัดผมไม่เหรอ
เขาเรียกว่า spoil ไว้ก่อน
เอาดิถ้าถึง1,000 sub อะจัดแน่ มีของแจกแน่ถ้าแบบว่าถึง1,000 sub อะ
ใช่ครับ
พูดเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กด subscribe กับพวกเราชอบคลิปนี้กดไลค์ไม่ชอบกด dislike นะ จะรู้ว่าไม่ชอบ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
คนแพ้แต่งหน้าเดินกลับกัน
เฮ้ย เหนื่อย
กินน้ำสตรอเบอรี่แบบสดชื่นมากๆ
ไม่ได้คนขำอะ มันก็เป็นสิ่งดีนะทำให้ทุกคนยิ้มได้ ใช่ปะ
ยิ้มเยอะเกิน
นี่ เดี๋ยวจะมีคนขับรถเยอะเลย
เก็บทุกรายละเอียด
เหมือนได้แบบระแวงอะลูก
ระแวงงานแรก
อร่อย
ไหนปะ
ต้องเปิด
ก็ กำลังทำอยู่
Very good
มีกล้องสักอีกสัก10 ตัวไหม
เอาจริงปะตลาดนัดที่เนี่ยแม่งใหญ่มากเลยนะเว้ยดูดิข้างล่างก็ยังเป็นแบบปูอย่างเงี้ย
<laughs> พอเถอะ
ตามเมืองยาว
คือมันใหญ่มากจริงๆคือของมันเยอะมากของกินของใช้เสื้อผ้าราคาถูกด้วย จริง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอาคารของโรงพยาบาลเราจะไม่ถ่ายนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จบกันเพียงเท่านี้
ถามว่าเขาห้ามไหมเขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกแต่ว่าเราต้องมีความเกรงใจแล้วก็
เราต้อง
ใช่เพราะว่า
มัน
รู้จัก
เราไม่ได้มีแค่เราไงเข้าใจปะ
มีที่ที่แบบ ส่วนบุคคลอ่ะ
ใช่ มันเป็นสถานที่ราชการมันส่วนมากมาถ่ายไม่ได้
โอเคงั้นจบแค่นี้เราจะเลี้ยวละบ๊ายบาย
ใช่ครับ
ทำกันนะจ๊ะ